สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอ็นดูครูสัญญาว่าจะซื้อกระเป๋าให้วันเกิดพอได้จริงๆถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ไหวสำหรับเด็กๆหลายคนแล้ววันเกิดถือเป็นวันสุดพิเศษต่างเฝ้ารอเค้กหรือของขวัญจากคนรอบตัวไม่ว่าของขวัญนั้นจะมูลค่าเท่าใดแต่ถ้าได้รับแล้วก็จะรู้สึกตื้นตันใจและเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำไม่น้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งซึ่งเป็นคุณครูได้แบ่งปันช่วงเวลาสุดอบอุ่นเมื่อลูกศิษย์คนหนึ่งอยากได้กระเป๋ามากถึงขั้นฝากเงินให้เขาไปซื้อแต่เขายังไม่ได้ซื้อให้เพราะวางแผนว่าจะซื้อมาเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกศิษย์แต่เพราะว่ายุ่งกับการทำงานเขาจึงลืมเรื่องนี้ไปสนิทพอนึกขึ้นได้ก็บอกลูกศิษย์ไปตรงๆว่าลืมและขอซื้อให้วันหลังทำให้ลูกศิษย์ร้องไห้หนักเขาจึงรีบออกไปซื้อกระเป๋าให้และเมื่อได้กระเป๋ามาลูกศิษย์ก็ดีใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่วิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลมียอดชมแล้วกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครั้งชาวเน็ตต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับน้องอย่างมากมายพร้อมกล่าวว่าสำหรับหลายคนแล้วอาจมองเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับเด็กๆแล้วมันพิเศษมากซึ่งต่อมาคุณครูได้ตอบกลับว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำทั้งคุณครูและนักเรียนจึงรักและผูกพันกันมากซึ่งน้องเป็นเด็กนิสัยดีอาสาช่วยงานครูเสมอหลังจากเห็นว่ามีคนเข้ามาอวยพรและมีคนส่งของให้น้องก็ดีใจมากจึงอยากฝากขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ